คนรวยกลับบ้านเหมือนอยู่โรงแรม บ้านฉันสะอาดมาก เพราะฉันใช้โฟมทำความสะอาดนี้ สกปรกตรงไหนก็ฉีดตรงนั้น ฉีดแล้วเช็ดก็สะอาด ก้นหม้อที่ไหม้ ฉีดน้อยกว่า 10 นาที เช็ดด้วยผ้าขนหนูใหม่เหมือนซื้อใหม่ มีมัน ภรรยารีบทำงานบ้านทุกวัน กระทะเหล็กที่บ้านเป็นสนิมบ่อย เมื่อผัดอาหาร ไฟไหม้จะปล่อยก๊าซที่เป็นอันตราย สูดเข้าร่างกายส่งผลต่อสุขภาพ ภรรยาซื้อโฟมทำความสะอาดยอดนิยมนี้ แม้แต่คราบน้ำมันเครื่องดูดควันก็ล้างออกได้อย่างสะอาด ไม่ว่าบ้านคุณจะมีครัวหรือไม่ ฉันขอแนะนำอย่างยิ่ง คลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อกลับบ้าน ทุกคนหยุดก่อน ไม่ต้องทำงานบ้าน บอกข่าวดีให้ฟัง คนที่ซื้อไปแล้วรู้ดี ขาย 899 บาท ช่วงกิจกรรมขาย 799 บาท วันนี้ใครเห็นวิดีโอนี้ถือว่าโชคดี วันนี้ผู้ผลิตให้ส่วนลดสูงสุด คุณจ่ายแค่ค่าส่งและต้นทุน จะส่งฟรีถึงบ้าน ละลายน้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันหรือคราบสกปรก ฉีดแล้วเช็ดก็สะอาด โฟมมีความหนาแน่นสูง และไม่ทำร้ายมือ ฉีดแล้วเช็ด สะอาดและถูกสุขอนามัย ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันที่ติดมานานหลายปี หรือคราบสกปรกที่ยากจะทำความสะอาด ฉีดแล้วเช็ดสะอาดเหมือนใหม่ กระทะที่ยากจะเช็ด มีโฟมนี้ก็ทำความสะอาดได้ง่าย ละลายน้ำได้ ฉีดแล้วเช็ดก็สะอาด ตะแกรงกรองเครื่องดูดควันในบ้านสะอาดเหมือนใหม่ ตั้งแต่ซื้อมา แม่ไม่เคยซื้อของถูกกว่าฉัน คืนเงินทันที จะส่งฟรีถึงบ้าน กำจัดคราบใน 3 วินาที ไม่ว่าจะเป็นในครัว ห้องน้ำหรือในรถ คราบสกปรกที่ติดมานานหลายปีกำจัดได้ง่ายใน 3 วินาที ไม่ดีคืนเงิน ฉันเป็นเจ้าของโรงงานโฟม บอกเลย ของเราเป็นรุ่นใหม่ปีนี้ ฉีดแล้วเช็ด คราบน้ำมันหลุดออกทันที ไม่ต้องกลัวคราบน้ำมันในครัวสะสมอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันที่เครื่องดูดควันหรือเตา หรือสนิมที่ก้นหม้อ ละลายหมดจด วันนี้ฉันมีข้อเสนอพิเศษให้คุณ 599 บาท ซื้อ 1 แถม 1 โปรโมชั่นสุดคุ้มวันนี้เท่านั้น รีบสั่งซื้อก่อนหมดเวลา ดูสิ นี่คือสินค้าที่เราห่อวันนี้ ดูรถส่งของก็เต็มแล้ว กิจกรรมนี้หมดแล้ว หาคู่คุ้มแบบนี้ยากมาก รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อทันที